สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับการรีวิวนะครับของช่องดีมีเดียนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับ ทำงานประจำนะครับวันนี้ก็มีนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะครับ จะเป็นอะไรนั้นนะครับไปดูนะครับสั่งมาจาก ลาซาด้า นี่แหละครับ ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับเครื่องมือช่างนะครับ เป็นอะไรบ้าง เป็นอุปกรณ์ ครับ เป็นสว่านไฟฟ้านะครับ หลักๆก็คือ จะ ออกเครื่องมือ ชุดใหม่นะครับแต่ว่าการออกนั้นจะไม่ออกทีละชิ้นนะครับก็เลย ซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้มานะครับ ก็มี ของแถมหลายอย่างนะครับ ในนี้ที่มาให้มีกล่องให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ มีใบขัดแถมมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่หลักๆที่อยากได้ก็คือสว่านนะครับตัวนี้จะเป็นสว่าน รุ่น STR นะครับ ก็จะน่าจะเป็นของจีนนะครับ นี้มาแกะกล่องให้เพื่อนดูนะครับว่า จะใช้ดีหรือเปล่านะครับมีแบตแถมให้2ก้อนนะครับ มีแบต2ก้อนนะครับ ส่วนในนี้นะครับที่แถมมาด้วยก็จะมีทั้งนี่ก็คือเครื่องมือที่อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนะครับ มีเลื่อยนะครับมีบล็อก ไขควง มีคัตเตอร์แถม ใบคัตเตอร์มาด้วยนะครับมีหกเหลี่ยม ไขควงเล็ก นะครับดอกสว่านเจาะไม้ นะครับเจาะเหล็ก นะครับ บล็อกประแจนะครับสำหรับใช้กับสว่านไฟฟ้าตัวนี้นะครับ สว่านไฟฟ้าแล้วก็จะมีกล่องน็อต สกรู นะครับ แบต อีกก้อนหนึ่งตลับ3 เมตรนะครับ ตัวนี้สีขาวนะครับ สีขาว สำหรับเพื่อนๆที่หาเครื่องมือนะครับไว้ติดบ้านตัวเองนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจมากครับ มีคีมนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ค้อนนะครับ ถือว่า ครบเซตนะครับ ครับก่อนอื่นจะมารีวิวสว่านตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ ถอดแบตเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้มันจะล็อกนะครับ กดไปด้านในด้านหนึ่งก็จะหมุนนะครับ ตัวนี้หมุนมาคืนด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่2ระดับ แต่เหมือนว่า อ๋อ ตัวนี้จะถ้าเลข1จะเบากว่านะครับถ้า เลข2จะแรงกว่านะครับ ก็จะมีระบบ กระแทก นะครับเดี๋ยวมาลอง หมุนน็อตเฉยๆนะครับตัวนี้ มีไฟส่อง ครับเดี๋ยวจะลองหมุนน็อตก่อนนะครับ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นบล็อก ประมาณ เบอร์1ที่เขาแถมให้มานะครับ เวลาเอาหมุนเข้าก็คือจับปลายตัวนี้ไว้นะครับก็หมุนเข้านะครับ กดหมุนเข้า แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ เป็นสกรูที่แถมให้มานี่ก็แล้วกันนะครับ สกรูธรรมดาก่อน ครับ สองขนาด ครับจะลอง เจาะไม้อัดตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสนิทนะครับสกรูใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเจาะเหล็กกันดูครับ ตัวนี้เป็นสกรูเหล็กนะครับ <coughs> อ๋อ ใช้ได้นะครับ เหล็กนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตัวนี้เหล็กบางประมาณ 1.2 มิลนะครับ ดอกสว่านที่แถมมาให้นะครับเพื่อนๆต้อง เป็นดอกสว่านเจาะไม้นะครับ เดี๋ยวลองสักดอกดูนะครับมาเจาะเหล็กดูครับ ดอกที่แถมมานะครับ ดอกที่แถมมานะครับมันไม่คมนะครับเพื่อนๆ ต้องเพื่อนๆต้อง เจียนะครับ เจียแต่งก่อนนะครับ ตอนนี้รับคมมาเรียบร้อยนะครับ ดอกสว่านนะครับ เข้าหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ ทะลุนะครับ ดอกมาเพื่อนๆต้องมา รับคมดอกสว่านก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เจาะไม้นะครับ ตัวนี้เจาะไม้ ลองดู เจาะไม้นะครับ แบตหลุด ไม่ได้ล็อกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆใช้ได้นะครับ นี่ครับ ที่ยังไม่รีวิว ค้อน น่าใช้อยู่ครับค้อน เลื่อยนะครับทดสอบเลื่อย เหล็กกันดูนะครับ ไม่ค่อยคมนะครับเพื่อนๆเลื่อยนะครับ เหมาะสำหรับเลื่อยไม้นะครับ นี่ หมดแล้วนะครับหมดฟันแล้วนะครับ เลื่อยเหล็กไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็คงหาซื้อใบยากนะครับ การเปลี่ยนใบของเขา เปลี่ยนยังไงเนาะ ใบเลื่อยนี่ จะ เลื่อยนี่จะไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆ หมดเลยนะครับทางเดียวนะครับโดนเหล็กเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกนะครับ บล็อก ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับราคาหลักพัน นะครับได้สว่านกับแบต2ก้อน นะครับก็โอเคนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับเครื่องมือนะครับ ซื้อจาก ลาซาด้า นะครับ คลิปหนึ่งนะครับของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับ ไว้ใช้งาน เล็กๆนะครับงานนอกนะครับ ใช้ได้สบายเลยนะครับเครื่องมือ ในนี้ สว่านคะแนนเต็ม10ให้9นะครับให้9นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าแบบนี้จะทนแค่ไหนนะครับเอาให้9ไว้ก่อนในความแรงนะครับ สว่าน ครับ ตลับเมตรในนี้ เอาไป10แต้มเลยนะครับตลับเมตร น่าใช้นะครับ แจนะครับปลาคาย นะครับแข็งแรงนะครับดูนะครับ นี่น่าใช้ครับ ค้อนคะแนนเต็ม10นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับเพื่อนๆตรงนี้เหมาะกับงาน เล็กๆนะครับ แต่หัวค้อนน้ำหนักดีมาก ครีม10คะแนนให้7นะครับเพราะว่าคล้ายๆกับครีมที่อยู่ตามร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นการเจียที่บิดเบี้ยวนะครับ ดูรู้เลยนะครับ ไขควงนะครับ เตอร์ ก็น่าใช้ครับ ไป10 คะแนนครับ มีใบมีดมาให้ด้วยนะครับ หกเหลี่ยม ในนี้นะครับไป10 คะแนนนะครับ ไขควงเล็กนะครับ มีหัวบิดนะครับหัวแบน บิดนะครับ โดยรวมนะครับทั้งหมดนี้ครับหักคะแนนที่เลื่อยนะครับ เพราะว่า ใบไม่ได้เลยครับ เลื่อยไปนิดเดียวนะครับหมดแล้วครับ ยังไม่ได้ใช้งานจริงเลยนะครับ นี่ก็คือโดยรวมของ กล่องเครื่องมือเซตนี้นะครับ กล่องเครื่องมือเซตนี้นะครับ คะแนนเต็ม10หรือถ้าให้5 ดาวตาม ที่เขารีวิวกัน จะได้แค่4นะครับ แต่โดยราคาโดยรวมภาพรวมก็น่าซื้อนะครับ ราคาก็เหมาะสมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องดีมีเดียมาตลอดนะครับ ก็ ถ้ามีประโยชน์ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ